สบายดีพี่น้อง มาส่งอาหารนี่แหละเด้อ บ้านคนรวยเนาะ หมู่บ้าน boulevard เส้นหนามแดงบางพลีพี่น้อง หลังใหญ่แท้ใดพี่น้อง ไปเบิ่งสว่างสว่าง หลังหนึ่งประมาณเกือบ 50 ล้านพุ้นมั้ง หลังใหญ่ใหญ่พี่น้อง ได้ส่งกลางเว็น สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง กลางเว็น แล้วมาส่งกลางคืน ส่งกลางเว็นสิถ่ายให้เบิ่ง บ้านหลังนี้ก็คนจีนเนาะ เพิ่นก็เป็นคนไทยนี่แหละ แต่ได้ผัวเป็นคนจีน รวยได้พี่น้อง รถใหญ่แอร์พลัสนู่นน่ะ มาแล้ว เอาละ มาไงครับ โตโต้ โตโต้
ขอบคุณค่ะ
ตอนออกมาข้างนอกไม่เห่านะ เล่นด้วย พออยู่ข้างใน เอ้า <laughs> ขอบคุณครับ ไปแล้ว ไปแล้ว มาส่งกับข้าว ไม่เอา ไม่เอา ไม่เห่า ไม่เห่า คนรวยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่หลังบักใหญ่บักเต บักใหญ่บักเต ไปส่งหมู่บ้านคนรวยหลายหลายแท้เด้พี่น้อง หลายหลังแท้เด้อ แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่มื้อนี้ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทุกวันละบัดนี้ ไปส่งบ้านใดบ้านใด ตอนนี้ก็ที่ถ่ายให้เบิ่งอยู่ไทยไปส่งอาหารก็คือทำงานเก็บเงินสร้างตัวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเมือบ้านนอก อยู่ไฮ่อยู่สวนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าวิถีชีวิตอยู่บ้านนอก เขตบ้านข่อยเป็นแนวใดเนาะ คือทุกคนเห็นคลิปอื่นๆ นั่นล่ะ ก็สิประมาณกัน ข่อยก็สิถ่ายให้เบิ่งว่าไปไฮ่ไปสวน เฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนแบบใด เขตบ้านข่อย เพิ่นเฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนในเขตเพิ่น เขตผู้ไทยเด้อพี่น้อง เขตผู้ไทย แต่ข่อยก็เว้าผู้ไทยก็บ่เก่งคือเขาเลยเนาะ เฮาก็เป็นเขยเนาะ เพิ่นเว้าผู้ไท เฮาก็ยังเว้าผู้ไทบ่เก่งคือเขา แต่ฟังฮู้เรื่องหมด แต่ยังเว้าไม่เก่งคือเขา ก็พอได้พอฟังออกอยู่พี่น้อง เฮาก็สิจบคลิปส่ำนี้เนาะ เพราะว่าเฮาก็ฮอดป้อม รปภ. แล้วเนาะ นี่ก็คือหมู่บ้าน boulevard จบคลิปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง